สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ ในสัปดาห์ที่ผ่านมาเด็กๆได้ทบทวนประวัติความเป็นมาของการแสดงรำวงมาตรฐานกันไปแล้ว แล้วก็มีการเล่นเกมแบบทดสอบไปแล้ว เด็กๆหลายคนทำได้เยี่ยมมากเลยค่ะ เพราะว่าจากที่อาจารย์แอนดูคะแนนใช่ไหมคะ โอ้โห เด็กๆสามารถตอบคำถามภายในเวลา สอง นาที แต่ว่าตอบคำถามได้ถึง สามสิบสี่สิบ ข้อก็มีเลยค่ะ เยี่ยมมากๆเลย และในวันนี้นะคะ อาจารย์แอนก็จะมาสอนเด็กๆร้องเพลงรำวงมาตรฐานค่ะ ในเพลงนี้จะมีชื่อว่าเพลงอะไร พร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ เพลงรำวงมาตรฐานที่เด็กๆจะได้เรียนในวันนี้นะคะ มีชื่อว่าเพลงคืนเดือนหงายนั่นเองค่ะ เพลงคืนเดือนหงายนะคะ คำร้องหรือเนื้อร้อง ก็คือเจ้าหมื่นมานิตนเรศ หรือนายเฉลิมเศวตนันท์เป็นคนเขียนเนื้อร้องเอาไว้นะคะ ต่อไปค่ะ ทำนองเพลง อาจารย์มนตรีตราโมทเป็นผู้ประพันธ์ทำนองเพลงเอาไว้ค่ะ และสามท่ารำที่ใช้ประกอบการแสดงในชุดนี้นะคะ มีชื่อท่าว่า ท่าสอดสร้อยมาลาแปลง เหมือนในรูปภาพเลยนะคะ ทั้งผู้ชายและผู้หญิงรำท่าสอดสร้อยมาลาแปลงไปพร้อมๆกันค่ะ ในการฝึกทักษะการร้องเพลงรำวง เพลงคืนเดือนหงายนะคะเด็กๆ รอบแรกเราควรจะอ่านเนื้อร้องให้คล่องก่อนนะคะ เรามาอ่านพร้อมๆกับอาจารย์แอนเลยค่ะ ยามกลางคืนเดือนหงาย เย็นพระพรายโบกพริ้วปลิวมา เย็นอะไรก็ไม่เย็นจิต เท่าเย็นผูกมิตรไม่เบื่อระอา เย็นร่มธงไทยปกไปทั่วล่า เย็นยิ่งน้ำฟ้ามาประพรมเอ่ย ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ มีแค่สามบรรทัดเองค่ะ ในรอบต่อไปนะคะ อาจารย์แอนจะร้องให้เด็กๆฟังหนึ่งรอบก่อนนะคะ ปรบมือเป็นจังหวะไปพร้อมๆกับอาจารย์แอนได้เลยค่ะ มาฟังกันเลย ยามกลางคืนเดือนหงาย เย็นพระพรายโบกปลิวปลิวมา เย็นอะไรก็ไม่เย็นจิตเท่าเย็นผูกมิตร ไม่เบื่อระอาเย็นร่มธงไทยปกไปทั่วลา เย็นยิ่งน้ำฟ้ามาประพรมเอ่ย ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ พร้อมกันเลยค่ะ รอบนี้ลองร้องไปพร้อมๆกับอาจารย์แอนก่อนนะคะ พร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลย หนึ่ง สอง สาม ยามกลางคืนเดือนหงาย เย็นพระพรายโบกพริ้วปลิวมา เย็นอะไรก็ไม่เย็นจิตเท่าเย็นผูกมิตร ไม่เบื่อระอาเย็นร่มธงไทยปกไปทั่วลา เย็นยิ่งน้ำฟ้ามาประพรมเอ่ย ถ้าใครยังร้องไม่คล่องใช่ไหมคะ ให้ย้อนกลับไปฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ โอเค อาจารย์แอนคิดว่าคงไม่ยากเกินไปสำหรับเด็กๆค่ะ สู้ๆนะคะ ต่อไปเรามารู้จักกับความหมายของเพลงคืนเดือนหงายกันค่ะ พร้อมแล้วมาฟังกันเลย เวลากลางคืนเป็นคืนเดือนหงาย มีลมพัดมาเย็นสบายใจ แต่ก็ยังไม่สบายใจเท่ากับการที่ได้ผูกมิตรกับผู้อื่น และที่ร่มเย็นไปทั่วทุกแห่ง ยิ่งกว่าน้ำฝนที่โปรยลงมาก็คือ การที่ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีเอกราช และมีธงชาติไทยอันเป็นเอกลักษณ์ ทำให้เราทุกคนอยู่อย่างร่มเย็นนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้การฝึกร้องเพลงไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ถ้าใครยังร้องได้ไม่คล่อง หรืออาจจะยังร้องได้ไม่ตรงกับจังหวะ ให้เด็กๆย้อนกลับไปฝึกอีกครั้งหนึ่งนะคะ และในสัปดาห์หน้า อาจารย์แอนจะมีเกมประลองความรู้เกี่ยวกับการร้องเพลงคืนเดือนหงาย มาให้เด็กๆพิชิตคะแนนอีกค่ะ ถ้าใครร้องได้คล่องแล้วก็แม่นยำ จะสามารถเล่นเกมได้ สิบ คะแนนเต็มเหมือนอย่างที่ผ่านมาเลยนะคะ อาจารย์แอนหวังว่าเพลงนี้จะไม่ยากสำหรับเด็กๆค่ะ สู้ๆนะคะ แล้วเจอกันอีกครั้งในสัปดาห์หน้าค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย